สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิรวัฒน์ คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาธรรมสัญจรยังวัดมาบไผ่โภชนารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีท่านพระครูเวฬุวันธรรมประคุณเป็นเจ้าอาวาสเสนาสนะของวัดนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมมาพร้อมกันเชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ กราบนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับพระสมุวีระสุนทโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมาบไผ่โภชนารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนอกจากนี้ท่านยังเป็นอาจารย์ประจำหน่วยของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกด้วยนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เกี่ยวกับ วัดของเรานะครับสถานที่ต่างๆซึ่งด้านหลังนี้จะเห็นว่ามีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกราบนมัสการถามอาจารย์ว่าวัดของเรามีความเกี่ยวข้องและก็ผูกพันอย่างไรกับสมเด็จพระเจ้าตากบ้างครับ
เจริญพรนะอาตมาภาพพระสมุวีระสุนทโรเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไม้ไผ่โภชนาราม ถือว่าอาตมานี่ก็บวชมา 27 ปีปีนี้นะก็ นึกถึงว่าในส่วนของวัดมะไผ่โภชนารามแห่งนี้ที่ว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพระเจ้าตากสิน ในส่วนของดินแดนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยหลายๆพื้นที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือว่าปู่ตาก ก็ถือว่าพระองค์เนี่ยได้รวบรวมไพร่พลในการกอบกู้เอกราช ในส่วนของการที่จะไปตีในส่วนของดินแดนของไทยเราจากพม่า ที่ยึดครองอยู่ ดินแดนของจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยก็คือเป็นที่รวบรวมไพร่พล ที่เราจะนึกว่าในอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใน111วันของการรวบรวมไพร่พล ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในคราวครั้งนั้นเจ้าพระยาวชิรปราการ แล้วก็มาเติมในส่วนของ การที่มารวบรวมไพร่พลที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย เดิมทีก็คือในส่วนของ พระองค์ท่านเนี่ยได้มีความตั้งใจว่าในส่วนของการที่อาศัยพื้นที่ในการที่มารวบรวมไพร่พลที่จังหวัดจันทบุรีในส่วนของผู้ที่มีจิตอันแก่กล้าในส่วนของการที่จะช่วยกันในการที่จะกอบกู้เอกราชความเป็นชาติไทยกลับคืนมาแผ่นดินสยาม มานึกถึงตรงนั้นในส่วนของวัดมะไผ่เนี่ย ในส่วนของอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีอายุในการก่อตั้งวัดเนี่ย215 ปี ตั้งแต่ 2349 จนถึงปัจจุบันในการก่อตั้งวัดมา ก็ถือว่าในส่วนของตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้มารวบรวมไพร่พลอยู่ในเขตพื้นที่ในตำบลมะไผ่ก็จริงแต่ว่าที่ เจ้าภาพแล้วก็ชาวตำบลมะไผ่ ในการที่ได้มาช่วยกันผนึกเป็นพลังบุญในการหล่อเมื่อปีพุทธศักราช 2554 เป็นต้นมา แล้วก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเราก็จะทำศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคุมมีศาลาใหญ่ในการคุมเพื่อจะได้เกิดเป็นส่วนของความร่มรื่นแล้วก็จะเป็นส่วนของการที่มาสักการะบูชา ในพระบรมรูปของพระองค์ท่านได้งดงามมากขึ้นแล้วก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นในโอกาสต่อไป ในส่วนของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชในตำนานก็ถือว่า เราก็นึกถึงว่าเรามีแผ่นดินสยามที่เป็นของไทยเราไม่ตกขึ้นเป็น เมืองที่อยู่ใต้ที่ว่าเป็นเมืองขึ้นของใคร ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่เป็นผู้ที่เป็นองค์เอกราชานุปถัมภกมาโดยตลอดตั้งแต่พระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ นึกถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่าเราสร้างตรงนี้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาแล้วก็เป็นการรำลึกนึกถึงว่าพระองค์เนี่ยมีคุณูปการต่อแผ่นดินสยาม ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจึงเป็นจังหวัดที่เป็นดินแดนที่กล่าวขานในตำนานของประวัติศาสตร์ในการที่รวบรวมไพร่พล111 วันอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสม็ดงาม แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เราสร้างเพื่อสักการะทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่ในพื้นที่ตำบลมาบไผ่ตำบลใกล้เคียงก็สามารถแวะเวียนเข้ามาสักการะได้ เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ ผู้ที่เป็นประธานในการหล่อแล้วก็ญาติโยมชาวตำบลมะไผ่ทุกคนเนี่ยก็ได้มีความสามัคคีบุญ ในการที่ช่วยกันผนึกเป็นพลังบุญในการร่วมบริจาคในการหล่อตรงนี้ ถือว่าเป็นส่วนของการที่สร้างมา ทีนี้มานึกถึงว่าในส่วนของการหล่อเนี่ย เราจะนึกถึงว่าในส่วนของคุณศักดิ์สิทธิ์ล่ารื่น ประธานผู้พิพากษา ท่านเป็นคนตำบลมะไผ่แล้วก็เป็นผู้นำบุญเป็นประธานในการ ออกทุนในการหล่อตรงนี้แล้วก็พร้อมด้วยชาวตำบลมะไผ่ของเราเนี่ยในการหล่อมาตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นหลักชัยในส่วนของอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน ในโอกาสข้างหน้าเราก็จะสร้างศาลให้สง่างามเป็นที่สักการะผู้ที่ไปมาใกล้ไกลก็สามารถมาสักการะบูชาพระองค์ท่านได้ ในส่วนนี้ขอเจริญพร
วัดมาบไผ่โภชนารามได้สร้างอนุสาวรีย์รูปหล่อนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็ไม่ลืมแผ่นดินเกิดให้หวงแหน รักษาไว้จนชั่วลูกชั่วหลานครับ ครับท่านผู้ชมครับด้านหลังของผมนี้ก็จะเป็นมณฑปนะครับของวัดมาบไผ่โภชนารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับกราบนมัสการถามพระอาจารย์ครับว่ามณฑปนี้
เจริญพร
ด้านในนี่ประดิษฐานอะไรบ้างครับ
ในส่วนของในมณฑปนี้ เมื่อก่อนนี้ ก่อนหน้านี้อาตมาบวชใหม่ๆยังไม่มีการสร้างมณฑปคุม เมื่อก่อนนี้จะเป็นในส่วนของเจดีย์ด้านใน องค์เจดีย์เนี่ยก็จะบรรจุในส่วนของอัฐิธาตุของอดีตเจ้าวาดของวัดมะไผ่ตั้งแต่อดีตมาจนล่วงมาแล้วหลายๆรูป แล้วก็ในการสร้างมณฑปคุมนี้ก็สร้างมาเป็นเวลา10 กว่าปีในการสร้างมณฑปคุมเพราะว่านึกถึงว่าผู้ที่มาสักการะบูชาเนี่ยถ้าเราจะมีเจดีย์แล้วมีลานโล่งๆเนี่ยพอผู้ที่มาช่วงสายช่วงบ่ายเนี่ยอากาศมันร้อน ทางคณะกรรมการไวยาวัจกรก็คิดกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสร้างมณฑปคุมเนี่ยก็ทำให้สะดวกสบายแล้วก็เป็นการให้ผู้ที่มาสักการะบูชาได้สะดวกมากขึ้นก็ทำการสร้างมา แล้วก็ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะมีผู้ที่มาเวียนไปเวียนมาในการมาสักการะบูชาอย่างทำบุญวันพระเขาก่อนจะขึ้นไปบนศาลากรรมเรียนก็จะเข้ามาสักการะบูชาหลวงปู่อันนี้จะเป็นมณฑปหลวงปู่เบ้งอินทโชโต นะในส่วนของหลวงปู่เบ้งอินทโชโตนั้นก็เป็นอดีตเจ้าวาดรูปที่สอง ของวัดมะไผ่ที่ท่าน ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดมาตั้งแต่ปี 2400 ปลายๆจนถึง 2500 ต้นๆก็ตรงนั้นก็ถือว่าการทนุบำรุงเราก็นึกถึงว่าคุณูปการของอดีตเจ้าวาดทุกๆรูปทุกองค์เนี่ยจึงได้มีทำการเป็นที่สักการะบูชาบรรจุอธิธาตุของแต่ละองค์แต่ละรูปเนี่ยมาบรรจุไว้แล้วก็ให้คุณโยมหรือพระที่มาจากที่ไหนได้มาน้อมสักการะบูชา ในอธิธาตุของหลวงปู่ส่วนบนด้านยอดบนนู้นก็จะเป็นบรรจุ พระสารีริกธาตุ พระบรมธาตุ ของ ในส่วนของพระอริยะ ในการที่จะเป็นที่สักการะบูชาเราได้บรรจุเมื่อตอนที่ได้ สร้างมณฑปใหม่ๆก่อนจะแล้วเสร็จก็ได้นำขึ้นไปบรรจุได้อาราธนาบรรจุบนยอดเจดีย์ด้านบนเพื่อเป็นที่สักการะบูชาในความศักดิ์สิทธิ์ของการที่ให้ทั้งคณะพระสงฆ์ทั้งญาติโยมทั้งในตำบลมะไพและตำบลใกล้เคียงเนี่ยได้มาสักการะบูชาถือว่าตรงนี้ก็จะเป็นอุดมมงคลของตัวเองแต่ละคนแต่ละท่านที่ได้ทำการสักการะบูชาตรงนี้
ท่านผู้ชมครับมณฑปที่ด้านหลังผมนี้นะครับโดยเฉพาะส่วนด้านบนจะมีพระเจดีย์อยู่นะครับซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านใดที่มาที่อำเภอขลุงวัดมาบไผ่โภชนารามแล้วนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมากราบสักการะนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุได้ ขอนมัสการถามครับอาจารย์ครับพระเจดีย์นี่มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับอาจารย์
เจดีย์ตรงนี้นะก็คือในส่วนของตั้งแต่อดีตนานการมาแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยสร้างวัดหลังจากที่เจ้าวาดรูปแรกท่านมรณภาพญาติโยมสมัยนั้นก็ได้มีการคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรในเป็นที่ประดิษฐานในส่วนของ พระธาตุ แล้วก็อธิธาตุของอดีตเจ้าวาดในแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยก็เลยได้ทำการในการสร้างเจดีย์องค์นี้เพื่อบรรจุ พระธาตุอดีตธาตุ ของ อดีตเจ้าวาด รูปแรกก็คือที่บรรจุเข้าไปก็คือจะเป็นหลวงปู่เม หลวงปู่เมนั้นจะเป็นอดีตเจ้าวาดรูปแรกตั้งแต่สมัย 2,300 กว่า ในการก่อตั้งวัดมาจนถึงอยู่มาสมัยในส่วนของ 2,400 ต้นๆตรงนั้นก็จะเป็นการบรรจุมาโดยลำดับโดยเฉพาะในที่บรรจุไปแล้วเนี่ยก็มาถึงสมัยของอดีตเจ้าวาดของหลวงพ่อพระครูประจักษ์ภัทรกิจหลวงพ่อเนืองอธิปุญโญเป็นอดีตเจ้าวาดที่ท่านมรณภาพมาเป็นเวลา10 กว่าปีหลังจากนั้นท่านพระครูเวฬุวันธรรมประคุณเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะท่านก็มาบริหารเป็นเจ้าวาดต่อ องค์นี้ก็ถือว่าในส่วนของการสร้างเนี่ยเรามานึกถึงว่าสมัยหลวงปู่เมหลวงปู่เบ้งก็ดีเพราะว่า ในส่วนของมณฑปหลังเนี้ยก็จะเราจะกล่าวถึงหลวงปู่เบ้งเป็นหลักเพราะหลวงปู่เบ้งเนี่ยท่านทำหน้าที่เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงปู่เมแล้วท่านได้บริหารจัดการวัดในการสร้างถาวรวัตถุมาตั้งแต่อดีตจนถึงมาถึงปัจจุบันที่เราสารงานต่อจนถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวลานานพอสมควร นะก็เพราะวัดนี้ก็215 ปี ของการที่เป็นวัดมาโดยปัจจุบันนี้
ท่านใดที่มาที่จังหวัดจันทบุรีขอเรียนเชิญนะครับมาที่วัดมาบไผ่โภชนารามอำเภอขลุงนะครับเพื่อที่จะ กราบพระธาตุและอธิธาตุของบุรพาจารย์ของวัดมาบไผ่นะฮะตลอดถึงหลวงปู่เบ้งนะครับอินทโชโตนะครับเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับภายในอุโบสถของวัดมาบไผ่โภชนารามนี้นะครับโอโถงบรรยากาศถ่ายเทนะครับเป็นที่พระสงฆ์ท่านทำสังฆกรรมและภายในอุโบสถนี้ก็มีพระพุทธปฏิมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ปิดทองอารามสวยงามนะครับกราบนมัสการถามพระอาจารย์นะครับว่า หลวงพ่อท่านมีชื่อไหมและเป็นปางอะไรครับผม
ในส่วนขององค์พระประธานเนี่ยที่ทำการเททองหล่อแล้วก็ประดิษฐานมาเนี่ยในส่วนของพระนามของพระองค์ก็คือพระพุทธศรีวัดเวฬุทาน ในส่วนของพระนามของพระพุทธศรีวัดเวฬุทานเนี่ยก็จะเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จวัดราชบพิตรกรุงเทพมหานครได้ทรงประทาน ให้กับชาวตำบลมะไผ่เพื่อเป็นที่สักการะบูชาในส่วนของพระนามขององค์พระประธานประจำอุโบสถของวัดมะไผ่นี้ ถือว่าในส่วนของการเททองหล่อมาตั้งแต่สมัยปี 2510 กว่าๆแล้วก็ในส่วนของการจารึก ในส่วนของพระนามขององค์เนี่ยคือเมื่อตั้งแต่วันที่ 9 มีนา 2524 ในการที่สมเด็จวัดราชบพิตรท่านทรงประทานพระนามขององค์พระประธานที่เป็นที่สักการะบูชาของชาวตำบลมะไผ่และตำบลใกล้เคียง
ครับปางนี้เป็นปาง
อันนี้ปางมารวิชัย ปางมารวิชัยก็เป็นปางหนึ่งที่เรานึกถึงว่าในคราวครั้งที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ทรงบรรลุอนุตตรพระสมโภชธรรมสัมโพธิญาณก็เรียกว่าเป็นปางชนะมารเพราะว่าในคราวครั้งนั้นเรามานึกถึงว่าปางนี้เกิดขึ้นเพราะทรงบำเพ็ญพระบารมี จำให้พระองค์ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นำหลักธรรมมาสอนเวไนยสัตว์จนถึงใต้ร่มพระพุทธโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจนถึงจบเท่าถึงที่ตำนานในส่วนของพุทธทำนายก็คือ 5,000 ปี ใน พุทธกัปนี้ ถือว่าในส่วนของพุทธันดรนี้ก็เป็นพุทธันดรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่4ในส่วนของพุทธันดรที่มี5พระองค์
ครับผม
องค์ที่4ละ
ครับผมสาธุครับ รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมลำดับจากนี้เป็นการสนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านพระครูเวรุวันธรรมประคุณนะครับท่านเจ้าอาวาส วัดมาบไผ่โภชนารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีกราบนมัสการครับครับ
เจริญพร
กราบนมัสการนะครับท่านพระอาจารย์เกี่ยวกับสังคมปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะวัดนี่มีบทบาทเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับเรียกว่าบ้านวัดโรงเรียนบวร นะครับ จากนมัสการถามพระอาจารย์ว่าวัดมาบไผ่โภชนารามของเราเนี่ยมีกิจกรรมที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงเรียนกับบ้านอย่างไรบ้างครับนมัสการครับ
ก็ ที่วัดของเรานี่ก็กิจกรรมหลักๆก็ตามโรงเรียนก็คือวันที่ 12 สิงหาก็มีการแจกทุนให้แก่เด็กนักเรียน ในโรงเรียนของวัดมะไผ่ ก็คือตอนนี้ก็เป็นโรงเรียนของ ในชุมชน มีแห่งเดียวก็คือในตำบลของเรา แล้วก็ ในโรงเรียนในวัดก็มี กลุ่ม ที่ การออม คือกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ ซึ่งเป็นคณะสงฆ์ เราก็ได้ทำ ตามวัตถุประสงค์ก็คือให้ญาติโยมมีการออม ใช้หลักการออมประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ เพื่อให้มีความสามัคคีในชุมชนเกิดขึ้นมา ก็ใช้หลักนั้นนี้ในการเรื่องของบ้านวัดโรงเรียน หรือบวรนั่นเอง แล้วก็กิจกรรมหลักๆอีกอย่างนึงก็คือกิจกรรมในชุมชนต่างๆเรื่องของงาน วันสำคัญต่างๆวันปีใหม่วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษาออกพรรษาลอยกระทง ก็เป็นประเพณีของเราชาวพุทธทั่วๆไป
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าชุมชนของวัดมาบไผ่โภชนารามนั้นมีความผูกพันกับทางวัดนะครับมีกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชามาฆบูชานะครับ อาสาฬหบูชาลอยกระทงเป็นต้นนะครับก็มารวมที่นี่และพระอาจารย์ยังมีกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ซึ่งเป็นการแนะนำให้ชุมชนมีการออม เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริงนะครับ พระอาจารย์ครับนมัสการถามว่าในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาโรคระบาดโควิด -19 พระอาจารย์มีหลักธรรมหรือคติธรรมอย่างไรจะให้ ผู้ที่ชมรายการของเราเนี่ยเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้บ้างครับนมัสการครับ
ก็ขอเจริญพรก็ ใช้หลักสำคัญทางศาสนาพุทธก็คือ สตินั่นเองก็ คือให้มีการรู้เท่าทัน ความเป็นไปของเราชาวโลก สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดเพราะว่า มีโรคต่างๆขึ้นมาเวลานั้นก็ ต้องใช้ความระมัดระวังเรื่องของสติ ก็คือเกิดขึ้นมาแล้ว ต้องหาหลักหาเหตุผลแล้วก็ ใช้ความสติในเรื่องของ เวลาที่ใช้ เข้าไปในที่ชุมชนต่างๆก็ให้มีสติ ไม่มีความพลั้งเผลอ เวลานั่นก็จะได้ มีความรอบคอบไม่เกิดความ พลั้งพลาดเกิดขึ้น อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็คือ ความเป็น เรื่องของทุกข์ต่างๆหลักต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตามเหตุตามปัจจัย พุทธเจ้าก็เลย ให้มี หาเหตุของความทุกข์ก็คือ สิ่งต่างๆที่มันเกิดเพราะว่า มันมีเหตุเกิดขึ้น แล้วก็เกิดตั้งอยู่ดับไปต่างๆอันนี้ก็ถือว่าให้มี หลัก คร่าวๆในการ ปฏิบัติตัว ตามสถานการณ์ของ ชาวโลกของเรา
สาธุ ครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเราจะไปธรรมสัญจรที่ใดนั้นครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ